สวัสดีครับ ผมแดงครับ
ผมดำมือนี้มาแข่งเรือครับเข้ามาในน้ำหยัง
ผม
สอนระยะหีบศพแล้วกูว่า
ว่านี่สอสิทธิ์
นามันคือผู้นำบ้านกูที่นั่นนี่ปึกปึกคือกันนี่
ศรีธัญญา เอ้ยอันนี้
นาปึกโคตร
เฮ้ยอย่าว่า
นี่เอาไปไข่ไก่อ๋อ
โค้ช
อะไร
โค้ชเรือ
โอ้
เราเป็นโค้ชเรือข่อย
เราซื้อหยัง
เราคือหยุดสิ เราเป็นคนขวดข่อยมากถ้าสั่นข่อยจำว่าได้ปานนี้ดอก
เฮ้ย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 
นั่งมาได้
มันเป็นหยังล่ะ
เลื่อนนักไทยบอก
มึงเอ้ย
ตรงปาก
มึงก็เห็นเลื่อนหน่อยแต่เบียร์
เดี๋ยวก็คิดว่าเจ้าของตัวหน่อยไม่ได้แบบนี้
มื่อนี่คลิปยังละเบียร์ เบิ้งกูอ่านเบิ้งกันนะเจ้าพ่อแสนเลื่อนย่ายสายอยู่ใส่กูซื้ออี MyMint Nara มือนี่มาแข่งเรือกับสัวแพ่บอยบักสันมา
มึงด่ากูบ่
เป็นแม่มยังคือมาให้เพชรกูศูนย์ให้บักปึก
ฮะโอ้มึงด่ากูเป็นกลางหลังหมา
แม่ง
เอาละครับไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมมาถึงเส้นนี้ทีไรบีบหัวใจนักพากย์ทุกทีดูสิว่าไผเป็นไผใครเป็นใครดูสิว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครจะหมู่หรือจะว่าแล้วก็ใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า
เอาไว้จะทันไม่ทันจะทันไม่ทันเจ้าแม่ตะเคียนแก้วเจ้าแม่ตะเคียนแก้วพญานาคราชและก็นับถอยหลัง3 2 1พรวด เข้าเส้นชัย
เนี่ยนะเนี่ย
ไม่กี่โกงกรรมการไม่กี่โกง
สูไม่พ่ายกูเปียก มันถือกน้ำ
ไม่แพ้มันตกอยู่ในน้ำมันก็เงียบแท้
ไม่พ่ายมันอมน้ำ
โอ้ไม่ไพ่
ให้ไปทั่วให้
ไหมมันโบกาเฮ้ยมาอยู่กับไหมพ่ายกูเดี๋ยวมันก็แหงตากไหมพ่ายกัน
แนะนำตัวมาจากทีมอะไร
ผมมาจากทีมสอสิทธิ์ศรีธัญญาครับทีมเรานี้มีมานานแล้วครับตั้งมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีครับชนะเป็นร้อยครับแพ้เป็นล้านครับ
ทันยา
โอ้ยบอกเลยครับรอบล่าสุดนี่ผมแข่งไปนี่จังไหนก็ชนะครับแข่งอยู่ลำเดียวพ่ายอยู่2 คน ชนะมา3 เวทีแล้วครับรับถ้วยมากครับซุมือนี้เอาถ้วยมากินเข่าเลยแมงถ้วยตาไก่ ทรงผมหงอนไก่มันเป็นแมงหงอนไก่ครับ
มันใกล้ตีบุหรอกว่า เบียร์ให้น้ำไปเบียร์เบียร์กูนั่งอยู่เบียร์
ตามึงบอดนี่กูเตะตามึงเนี่ย นั่งกกไข่ก่อนมากกไข่น้ำกัน
ใส่ไข่มึง
มีได้ไข่มีสองหน่วย
คนละสองหน่วย
จีฟองแล้ว ตอนนี้เป็นไข่เข่าอยู่ต่อไปจะเป็นไข่โตแล้ว
เบิ้งเอาเด้อประเภทนี่แข่งเรือบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยผู้ใดได้เคยไปเนาะก่อนโควิดก็คิดสภาพเอาเป็นตะมวนเป็นตะมั่นซ้ำใดเอาอีเบียมคือไปไปไกลแท้มันเป็นมาหวัดแม่น้ำโขงหรอตีเบีย เอาซื้อเด้อปิดไฟกูก็นั่งไหวเอาดอกโอ้ยมันเป็นศาลพระภูมิ
โอ้
คน
เอาอย่างมัน
มาตด
เอา
ไม่ใหญ่
อีหลีบูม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 เลย
หน้าเป็นฟอง
เอา กูมีมารยาท
อีหลีเตะ
เอา
แล้วบูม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 เลยวันนี้
จริงเหรอป๊า
เอากระปวดตด
ก็คนปวดตด
แล้วมันบุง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 
แล้วมึงเสียกูยังไงกูตดอยู่มึงไหลสดแม่งกระดากูอีกล่ะ มันตดตรงนี้มันผิดอย่าง เออชุดละ
โอ้ยกูเมื่อยกูเมื่อยกูบ่ต้องบอกหยังแล้วกูเมื่อยนี่มันประเพณีอะไรครับเนี่ย
สาธุแม่หมอครับ
เอากูเป็นแม่หมอแล้วติว่าจังใดลูกหล่ะ
เบิ่งดวงไง
เบิ่งดวง
บักดำเนี่ยบักดำอยากเบิ่งดวง
ว่าผมสิมีเมียกับเขา
ใส่เบิ่งดูอ๋อเบิ่งซ่องเมียมึงเป็นรูมเมทกันนี่ดิเนาะ คือจังไปซีเขาพร้อมกัน
หยอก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 
หยอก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 เด้อ
ดวงเป็นยังไง
เออเป็นนางแบบน้ำเลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งให้ไหมเดี๋ยวเขาสิหูเขาสิหูพี่บอยเบิ่ง
อ๋อ หมายถึงบักดำนี่เป็นเพย์บอย
เออ
โอ้ย
มึงเป็นเพย์บอย
เออบอแมนถ่ายรูปนิตยสารเพย์บอยอย่างน้องบอมี
บัก บ่แมนบ่แมนบ่ได้เป็นนางแบบ เบิ่งเออ
ล่าสุดมันเป็นอย่างมา
เขามันสิหูมันสิเขามันสิเฮ็ดให้คนทะเลาะกันมันเป็นบาปเป็นกรรมเข้าใจบ่
เออเออเออ
บ่ได้ไปกินร้านอาหารเกาหลีโดนแล้วเด้
พี่บอกเลยบ้า เอาละ ผมว่าเอาผมสิมีเมียผมครับ
เออ มันถามน่ะ
ผมว่ามึงดวงเมีย
แม่หมอเบิ่งดวงให้มัน
โอ้ยตายมืออื่นนี่แหละอีรูมเมทนี่แหละใช้ปืนสเตนมายิงเลยกูว่า แม่นละกักนี่แหละปิดปากแล้วเนี่ยเบิ่งส่งนี่ไป
แม่หมอเฮ้ยเจ้ายังหาเดามั่วหลายไปหยอกหลานไปหยอกหลานให้หยัง
เออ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 
เออบอกความจริงนะผมหูซื้อบอดีแหละชีวิตผมสิ
เอออย่าไป
เลี้ยวไหลปานนั้น
เออเออเออ
มันคิดหลายมันคิดหลาย
คิดหลายละเด้แม่หมอ
มึงบ่ต้องเขาคิดหลาย
ผมว่าอยากให้เขาคิดหลายไปกว่านี้
เอาโอเคโอเค
โอเคโอเค
เอออ่ะ
ขอบคุณครับแม่หมอครับ
เออเอายังบ่จบ
เดี๋ยวเฝ้า
บ่ได้ไหนผมไปบ่
เออยังเบิ่งมาจบดวงดวง
เบิ่งความแม่นเบิ่งแม่สิเบิ่ง
จังไดล่ะ
เด้อความแม่นของแม่เด้อแม่เอิ้นคู่กันแบบนึง คู่เตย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  โอ้ย
เฮ้ยขี่ม้าด้วยนี่ โอ้บักนี่เก็บขี่ม้าแล้วบ่หลัง
ว้าย
เป็นอย่าง
แม่นเลยล่ะนี่แม่นล่ะนี่
แม่นอย่างครับ
แม่นมันมีผู้หญิงติดขังอยู่ผู้นึง อยู่อีสานเดี๋ยวนี้
ผู้หญิง ติดค้างอยู่อีสาน
อีสาน
โอเคโอเค
มึงดุ้งอะไรอ่ะ มึงเลิกลัก กูจะมึงอยู่ซื้อกูเดี๋ยวมึงมีใครสงสัยมึงเด้
โอเคโอเค
มึงเลิกลัก
ต่อต่อเบิ่งต่อเบิ่งต่อเร็วๆยังไงอีก
นี่เอ้า
ยังเหรอ
ดวงเขาตะขึ้นเขาตะขึ้นนี่นี่
ขึ้นยังครับ
อุบลอุบ ลอุบล
ไหนจังไหนจังไหนจังไหนเออดวงอุบลเป็นจังไหนล่ะเป็นยังไงเป็นยังไงดวงอุบล
อุบลอุบลเบิ่งแม่สิบอกให้ฟังยกตัวอย่างพื้นฐานดวงนั่นเป็นคนดวงดีแห้งเรื่องผู้ญาผู้ยิ่งไง
เออ ครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่ดวงคนแบบนี้นะเส้นตัดรัศมี3 เมตรนี่ตัดกันเป็นรูปวงแหวนนี่มึงเห็นไหม
อืมแม่นครับ
ดวงแบบนี้แสดงว่าสามารถเอาเงินน่ะให้ผู้หญิงได้
อืม
เป็นคนที่แบบว่าหมานถ้าเอาเงินให้ผู้หญิงเธอละ2,500
อืม
3,500 1,500ก็ว่าไป ให้เงินผู้หญิงแล้วสิเจริญเพราะว่าเป็นเพศแม่
แม่น
เนี่ยเบิ่งดูนั่นแม่นอีดีแม่นอีดีถ้าแม่เว้าบ่ผิดนะเว้าเรื่องอดีตนะอุบลล่าสุดนะ
แม่นหยัง อืม
จ้างเด็กเอ็นมาแต่บ่กล้าสีเขาบ่เขาผู้ให้บ่ตรงปก แม่เว้าแม่นบ่แม่นอะไรนี่บ่ได้เสร็จมันขึ้นเห็นบ่นี่เส้นวาสนาขึ้นนี่บ่ได้ซี่เห็นบ่
แม่น อุ้ย อู้แม่นแฮงแม่นแฮงแม่นแฮง
เออมันไม่ได้ซี่
เออผมตกใจเลยนี่
เออก็เลยแก้เกมโดยการซื้อมาใหม่ผมสั้นพร้อม
<laughs>
ผมสั่นบ่
แม่นผมสั้นตรงปกอยู่งามกว่าอยู่
อู อู้แม่แบบอู้แม่คือตรงแท้
เออ
อีเซอรี่บ่ว่า
อืม
เอออู้แม่ตรงแท้
เท่าใดก็ 2,500แม่นคักๆนั่นน่ะ
คืนนั้นเบิดไปเท่าใด
เออ
เบิดเท่าใด
เอาอีหลีหรือเอาอีหลี
ดวงดวงดวง
อ๋อดวง
ดวง
เออ
ดวง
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 มื้อนั้นเบิดไปเท่าใดล่ะ
เบิดไปประมาณ4,000กว่า 5,000
โอ้
อ๋อเอากว่าอีหลี
เขากูไม่เคยเลี้ยงไปจ่ายเงินให้กะหรี่4,000บักฮาน กูเริ่มสูตรอ้อดวง
ดวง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 
ดวงดวงมึงเห็นบอ
เออครับครับ
แม่นบอ
อู้แม่นแม่นแห้งแม่นแม่น
ดีดีดีลูกดีเทื่อหลังเฮ็ดบุญเนาะกับเพจมุง
แม่นแม่นครับแม่น
อืม
แผดแม่เฮ็ดกับแม่ยาแม่ยิ่งดวงเจ้าสิขึ้นเนาะโอ้
ครับ แม่นครับแม่นครับโอ
เนาะ
้
ดีแล้วดีแล้วหาเงินได้ก็เอาไปให้ผู้ยาผู้ยิ่งเด้อลูกเด้อ
โอ้แม่โอ้ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับแม่
ขอบคุณหลายๆครับแม่
เออดีดีลูกดีดี
โอ้แม่หมอแม่หมอขอบคุณ
อืม
ดีดีดีลูกดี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 ลูกดี
หลายๆจามเถื่อเลย
โอ้ผมค่อยสบายใจขึ้นไหม
เออเออดีดีดี
เออ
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 ลูกเมดคนนั้นนะบ้าน
แม่หมอ
ผมหมดสบายใจแล้วตอนนี้ บ่กล้าลุกออกไปใส่แล้วตอนนี้
เฮ้ยมึงทักเขาเบิ้งบักเทื่อเขาขัดแย้งกันแล้ว
เออมันเป็นหยัง เออเขายังบ่
อ๋อ
เออ
ขัดแย้งดอก เขายังบ่ทันหูมันยังไม่ได้บอกว่าชื่อหยังแม่
เออเออ
เออเขาอาซิรู้กันแล้วหล่อสีมึงก็ได้
เออหลี
เออแม่นแม่น
จริงๆเขารู้เขาอาซิแบบย่างผ่านปุ๊บแล้วก็แตะมือกันแบบแล้วก็ยักคิ้วแบบ
เออเออ อืม
เสได็เก็บมึงซะได้ไหมมึงไปตรวจเลือดแน่ก็ดีเด้อ
อืม